เมื่อหนุ่มนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวต่างชาติได้เปรียบเทียบโรงเรียนในไทยกับโรงเรียนในเวียดนาม รวมไปถึงคุณภาพชีวิตรอบๆ ระหว่างการใช้ชีวิตของทั้งสองประเทศด้วย มาดูกันครับว่าผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงในมุมของเขา เรื่องนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์ของนักเรียนต่างชาติชาลีเคลลี่ซึ่งมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนในไทยและก็เวียดนาม โดยมีโอกาสใช้ชีวิตทั้งสองประเทศ ก่อนหน้านั้นอยู่ที่เมืองไทยมา 10 เดือน ซึ่งปัจจุบันได้ไปอยู่ที่เวียดนามแล้ว โดยสิ่งที่หนุ่มน้อยคนนี้ได้พูดเอาไว้นะครับเขาบอกว่าในประเทศไทยกับเวียดนามเนี่ยมีการแบ่งชั้นเรียนแบบแปลกๆคล้ายๆกันนะอันนี้คือความคล้ายก่อนแล้วกัน ความคล้ายๆกันก็คือผมไม่ค่อยมั่นใจว่าทั้งในไทยกับเวียดนามเนี่ยมีอิทธิพลต่อกันด้านนี้ด้วยหรือไม่ แต่สังเกตคือ ทั้งสองประเทศมีห้องเรียนสำหรับนักเรียนที่มีพรสวรรค์โดยเฉพาะ หรือถ้าพูดง่ายๆแบบภาษาบ้านเราก็คือห้องเรียนสำหรับนักเรียนที่เรียนเก่งมากๆอะไรประมาณนั้นนะฮะ โดยต่างชาติคนนี้เขาก็บอกว่าเขาอึ้งมากๆเลยที่ทั้งในไทยกับเวียดนามมีคล้ายกันในเรื่องนี้ แบบว่าไม่ได้แบ่งแยกโรงเรียนไปเลยอะไรขนาดนั้น แต่มีแยกเป็นห้องเรียนโดยเฉพาะอีกต่างหาก มันน่าทึ่งตรงที่มันแยกห้องเรียนขนาดนั้นเลย โดยเขาก็บอกต่อนะครับว่านั่นจึงทำให้ผมไม่มีโอกาสได้เจอกับเด็กที่เรียนเก่งมากๆของทั้งสองประเทศเลยว่ามันเป็นยังไงกันแน่ เพราะพวกเขามีความสามารถด้านวิชาการสูงกว่านักเรียนกลุ่มอื่นๆ ดังนั้นจึงถูกแยกออกไปอีกห้องหนึ่งแต่นั้นนี่เป็นความแปลกใจของผมเมื่อมาถึงในครั้งแรกและมันค่อนข้างชัดเจนว่าทั้งสองที่มีคล้ายกัน และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจแต่เรื่องนี้เป็นที่เข้าใจได้ ผมได้ยินเรื่องนี้ที่เกาหลีใต้ด้วยเช่นกัน ว่าโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในแต่ละพื้นที่จะมีการแข่งขันค่อนข้างสูง พวกเขาต้องสอบเข้าแข่งขันให้ได้เพื่อได้มีโอกาสเข้าเรียนในฐานะนักเรียนโรงเรียนนั้น แต่ผมโชคดีที่มีโอกาสได้ไปสัมผัสในเรื่องนี้ทั้งสองที่ ประเทศไทยมีการสอบแข่งขันเพื่อเข้าเรียนโรงเรียนดีๆด้วยเช่นกัน แต่อย่างน้อยๆผมพบว่าในไทยยังมีโรงเรียนดีๆอีกมากมายให้เลือกโดยที่คุณไม่ต้องไปสอบแข่งขันก็ได้ มีโรงเรียนเอกชนดีๆมากมายที่ผมเองก็ยังสนใจ แต่ที่เวียดนามไม่ใช่นักเรียนทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงโรงเรียนเอกชนที่มีค่าเทอมแพงๆได้ ระดับรายได้ของครอบครัวแต่ละประเทศก็ต่างกันด้วย ครอบครัวในไทยดูค่อนข้างลงทุนกับการศึกษาให้กับลูกๆมากกว่า แต่ในเวียดนามพวกเขาต้องสอบแข่งขันกันซะเป็นส่วนใหญ่เพื่อเข้าโรงเรียนดีๆให้ได้ โดยนั่นถึงจะทำให้ครอบครัวของพวกเขาไม่ต้องใช้เงินมากนักไปกับการศึกษา ผมได้ยินสิ่งนี้มาจากเพื่อนของผมทั้งในไทยและเวียดนาม ผมสังเกตว่าครอบครัวในไทย พวกเขาจะลงทุนกับการศึกษาได้มากกว่า แต่ในเวียดนามมันเหมือนกับว่าหลาย ๆ ครอบครัว จะเน้นไปที่ความสามารถในการสอบของลูกๆล้วนๆ แต่ก่อนที่ผมจะเล่าไปถึงว่าทำไมผมอยากกลับไปเรียนที่เมืองไทย ผมขอเล่าคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าเวียดนามก็มีข้อดีอยู่บ้าง เวียดนามการใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียนก็จะทำได้ดีกว่าอยู่ไทย แต่เรื่องนี้มันเป็นข้อได้เปรียบที่แตกต่างเท่านั้น เมืองไทยจะมีความแตกต่างที่พวกเขาเน้นไปที่วิชาภาษาไทยด้วย แม้แต่ผมเองก็ได้เรียนวิชาภาษาไทยด้วยเช่นกันมันน่าแปลกใจมากๆ แต่ผมก็เปิดใจเพราะผมอยากอยู่ที่เมืองไทย ผมประทับใจการท่องเที่ยวที่นั่นด้วย ตอนที่มากับครอบครัวในวัยเด็ก เพราะฉะนั้นการเรียนภาษาไทยไว้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่สิ่งที่เริ่มเห็นแตกต่างเมื่อเราเข้าไปเรียนในวิชาคอมพิวเตอร์ เราเริ่มจะเห็นความแตกต่างก็ตอนนี้แหละ ความแตกต่างคือจำนวนของนักเรียนต่อคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนั้นเริ่มจะแตกต่างกันแล้ว ผมเริ่มสังเกตเห็นว่าในไทยมีอุปกรณ์สำหรับการศึกษาเข้าถึงนักเรียนได้อย่างทั่วถึงอย่างเท่าเทียมมากกว่า แต่ในเวียดนาม มันอาจจะเกิดจากปัจจัยที่ประชากรเยอะ นักเรียนต่อห้องก็เลยเยอะไปด้วย นั่นจึงทำให้บางอย่างมันไม่เพียงพอต่อนักเรียนมากนัก แต่ก็อย่างที่ว่าไปเวียดนามใช้ภาษาอังกฤษมากกว่า พวกเขาใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาในการสอน นั่นจึงทำให้เจอได้บ่อยกว่า และผมก็เลยรู้สึกว่าระบบการศึกษาของเวียดนามจะทำได้ดีในเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษ ที่นักเรียนแทบจะพูดกับผมได้หลายคนมากเลย แต่คุณจะเหลือเชื่อนะ ผมเป็นเพื่อนสนิทกับนักเรียนที่เมืองไทยมากกว่า ทั้งที่ในเมืองไทยผู้คนสื่อสารไม่ได้เข้าใจกับผมมากนัก แต่คนไทยจะมีบรรยากาศที่สนุกสนานเป็นกันเอง ผมโชคร้ายที่ไปอยู่ในโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงในเวียดนามนั่นจะทำให้ทุกคนเป็นจริงเป็นจังกับสิ่งที่ทำอยู่มากๆ แต่ละคนต้องสอบผ่านเข้ามานั่นเป็นด่านแรกเพื่อเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนั้น แต่ในไทยมันมีความตึงเครียดน้อยกว่า แม้ว่าโรงเรียนที่ผมไปจะต้องสอบแข่งขันเข้ามาด้วยเช่นกัน แต่ผมรู้สึกว่าคนไทยจะสนุกสนานมากกว่าต่อให้เรื่องมันเครียดแค่ไหน ผมไปอยู่ที่เวียดนามผมพบว่าทุกคนที่นั่นเป็นจริงเป็นจังมากเลย แต่กลับกลายเป็นว่ามาตรฐานชีวิตของนักเรียนที่ไทยกลับดีกว่าอยู่นะ ในไทยทุกคนเดินทางด้วยรถไฟฟ้า โรงเรียนในกรุงเทพเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลย แต่ตอนที่ผมอยู่ที่เวียดนาม ผมกลายเป็นว่าผมกังวลกับการเดินทาง ผมต้องหัดใช้รถจักรยานยนต์ให้ได้ และมันเป็นอะไรที่เสี่ยงอันตรายมากๆ ผมรู้สึกคิดถึงรถไฟฟ้าในประเทศไทย ตอนเรียนอยู่ที่เมืองไทยสามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงที่โรงเรียนแล้วก็เดินต่ออีกเล็กน้อย คือคุณภาพชีวิตมันแตกต่างกันเลย ศักยภาพของทั้งสองประเทศ อันนี้ผมไม่อยากจะพูดถึงนะ แต่บรรยากาศการใช้ชีวิตในไทยมันดีกว่า ในทางตรงกันข้ามโรงเรียนในเวียดนามจะพบเจอกับความแออัดได้บ่อย ทุกสถานที่คุณแทบจะหลีกเลี่ยงจากคนไม่ได้ มีคนให้เห็นอยู่ทุกที่ในทุกบริเวณของโรงเรียนเลยทีเดียว แล้วก็ทำให้เวลาเลิกเรียนเราก็ต้องประสบปัญหาการจราจรที่ติดขัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และก็ไม่มีทางเลือก กรุงเทพยังดีที่สามารถเลือกการเดินทางได้อย่างสะดวก ในช่วงเวลาการจราจรติดขัดก็มีทางเลือกที่มากกว่ากับชั่วโมงเร่งด่วน นั่นจึงทำให้ทุกอย่างใช้ชีวิตได้อย่างรวดเร็วกว่า เรื่องถัดมาที่จะพูดถึงก็คือการลงทุนกับสถานศึกษาที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าของประเทศไทย นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าประเทศไทยมีระดับการพัฒนาที่สูงกว่าเวียดนามด้วยทำให้พวกเขาลงทุนกับโรงเรียนได้มากกว่า ความแตกต่างอย่างที่ผมเล่าไปก่อนหน้านั้นนั่นคือส่วนเล็กๆ เครื่องดนตรีเอง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เอง ผมคิดว่าของพื้นฐานเหล่านี้นักเรียนในไทยมีโอกาสเข้าถึงได้มากกว่าโดยที่ไม่ต้องแบ่งกับใคร ในประเทศไทยเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องต่อนักเรียนหนึ่งคนได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องแบ่งใครใช้ด้วยนะ แต่คุณต้องทราบถึงความแตกต่างในเวียดนาม นั่นเป็นเพราะว่าจำนวนคนที่เยอะกว่าด้วย คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องอาจจะไม่เพียงพอสำหรับนักเรียนหนึ่งคนแล้ว พวกเขาอาจจะต้องใช้ตั้งแต่2คนขึ้นไป แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนที่เราได้ไปอยู่ด้วย แต่โรงเรียนที่ผมได้ไปอยู่ในเวียดนามคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องบางทีใช้กัน5คนเลยก็มี ผมก็เลยตัดสินไปว่าเรื่องนี้ทำให้ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะทำการเข้าถึงของอุปกรณ์ทางการศึกษา เหมือนกับลงทุนให้กับนักเรียนของพวกเขามากกว่า นอกจากนั้นแล้ว ในไทยนักเรียนทุกคนต่างมีกำลังซื้อที่สูงกว่าด้วย รวมไปถึงการใช้เงินในแต่ละวันก็ใช้เงินในปริมาณที่สูงกว่านักเรียนชาวเวียดนาม อย่างเรื่องของโทรศัพท์มือถือราคาแพงแทบจะเจอได้เป็นปกติในไทยในทางตรงกันข้าม คือเวียดนามมันไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้มือถือราคาแพงเหล่านั้นได้ นักเรียนหลายคนไม่ได้มีกำลังทรัพย์ที่สูงในครอบครัว พวกเขามาจากครอบครัวที่มีรายได้ระดับปานกลาง หรืออาจจะมาจากครอบครัวที่รายได้ต่ำ ผมเห็นว่าน้อยนักที่จะมีผู้ปกครองขับรถมารับที่หน้าโรงเรียน แต่ประเทศไทยถึงขั้นที่ว่าผู้ปกครองถึงกับขับรถคันใหญ่โตเพื่อมารับลูกเลยทีเดียว อันที่จริงผมมองว่าเมืองไทยรถติดก็เพราะว่าผู้ปกครองมารับที่หน้าโรงเรียนนี่แหละ พวกเขามาพร้อมกับรถคันใหญ่เพื่อมารับนักเรียนเพียงหนึ่งคน นั่นจึงทำให้รถติดมากๆ แต่เวียดนามนั่นมันติดอยู่แล้วเพราะทั้งมอเตอร์ไซค์ของนักเรียนเองหรือแม้แต่คนที่มารับลูกๆ นั่นจึงส่งผลให้การจราจรติดขัดไปหมด และในเรื่องนี้นะครับก็มีชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความเห็นด้วยนะก็มาตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่าสิ่งที่คุณพูดมาความแตกต่างเห็นว่าจะมีแต่เรื่องของระดับการพัฒนามีแต่ในแง่นั้น แต่จะเห็นได้ว่าความแตกต่างในเรื่องของคุณภาพการศึกษาเวียดนามนะเริ่มเข้ามาใกล้พัฒนาได้ใกล้เคียงกับไทยมากขึ้นแล้วทำให้คุณแทบจะไม่พูดถึงการเรียนการสอนของทั้งสองประเทศเลย ความแตกต่างมีเพียงกำลังซื้อที่สูงกว่าที่คุณพูดถึง โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการศึกษาจะเห็นได้ว่าเรื่องของภาษาอังกฤษคุณก็ยอมรับว่าเวียดนามพร้อมกว่าไทย แต่นั่นเป็นปัจจัยที่คุณไม่พอใจเพราะเรื่องของการเดินทางที่ไม่สะดวก แน่นอนว่าเมืองของเรายังไม่ได้ไปไกลถึงระดับที่กรุงเทพเป็น เวียดนามยังไม่ได้มีเมืองที่เป็นแบบนั้นคุณต้องเข้าใจด้วย แต่จะเห็นว่าระบบการศึกษาของทั้งสองประเทศแทบจะไม่แตกต่างกันแล้ว คุณแทบจะไม่พูดถึงในเรื่องนั้นเลย เวียดนามตอนนี้มีระบบการศึกษาที่เคยดีที่สุดในอาเซียน หากดูสถิติก่อนหน้าเวียดนามจะติดอันดับต้นๆในอาเซียนเลยทีเดียว สิงคโปร์มาเลเซียเองก็มีความใกล้เคียงกับเวียดนาม และเวียดนามก็มีความเป็นไปได้ที่จะทำได้ดีกว่าไทยในอนาคต ขณะที่ความเห็นถัดมาก็บอกว่า แต่ผมก็มีความรู้สึกว่าระบบการศึกษาในไทยมันยังเป็นมาตรฐานสากลมากกว่าเวียดนามนะ และมาตรฐานในระดับที่เทียบกับประเทศชั้นนำใกล้เคียงกับมาเลเซียได้มากกว่า ผมเป็นครูสอนภาษาของทั้งสองประเทศมาก่อน ผมแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ใช่ไหม การศึกษาในเวียดนามนะยังมีความเฉพาะตัวในแบบของตัวเองอยู่นะ มันคงไม่มีประเทศไหนที่เป็นมาตรฐานสากลแล้วก็สอนแต่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองในประเทศอะไรขนาดนั้น ส่วนตัวผมอย่างน้อยๆระบบการศึกษาในไทยก็มีความเป็นอิสระทางความคิดมากกว่า แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือไม่มีใครพูดถึงการกระจายการเข้าถึงการศึกษาเลย แม้แต่เจ้าของโพสต์เอง ผมคิดว่าเขาเองก็ยังไม่เคยไปพื้นที่รอบนอก ผมในฐานะครูสอนภาษาทั้งสองประเทศ ผมเคยไปในพื้นที่ชนบทของทั้งสองที่ โอกาสในการเข้าถึงการศึกษาของผู้คนในไทยนั้นสูงกว่าเวียดนามอยู่ จะเห็นได้ว่ามีโรงเรียนอยู่แทบทุกพื้นที่ในไทยแม้แต่ในพื้นที่ที่เป็นชุมชนเล็กๆ ก็ยังมีโรงเรียนที่เยอะกว่า เวียดนามมีปัญหาเรื่องของการไม่เท่าเทียมทางการศึกษาอยู่มาก และมันไม่เพียงพอต่อประชากรที่เยอะในแต่ละพื้นที่อยู่ ทางฝั่งของเคลลี่เองก็เข้ามาตอบกลับ โดยก็บอกว่าผมยังไม่เคยไปพื้นที่รอบนอกของไทยหรอกนะ แต่ความน่าประทับใจในตอนนี้ที่มากกว่าก็คือผมรู้สึกว่าการเดินทางไปเรียนในไทยน่ะมันง่ายกว่า ผมอยากกลับไปที่กรุงเทพเพราะการเดินทางที่สะดวกมาก ผมไม่ควรมาที่เวียดนาม ที่นี่เป็นปัญหาในการเดินทางกับผมได้มากกว่า ผมไม่เคยชิน และสภาพอากาศมันก็ร้อนมากทั้งสองที่ แต่การเดินทางในเวียดนามมันทำให้ร้อนได้มากกว่านั้น หลังเลิกเรียนในไทยเรายังพอมีเวลาทำสิ่งต่างๆ ไปสำรวจตัวเมืองได้อย่างสนุก นั่นคือสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับกรุงเทพทำให้การเรียนของผมค่อนข้างราบรื่นด้วย โดยไม่ต้องกังวลในเรื่องของการใช้ชีวิตในตัวเมือง การอยู่ฮานอยนั้นเป็นเมืองที่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวอย่างมาก ทุกวันนี้ผมยังไม่เคยชิน และก็ยังไม่สามารถจะชินได้ผมรู้สึกกรุงเทพจะมีความเป็นสากล และก็ยังพบเจอกับชุมชนชาวต่างชาติได้อย่างมากมาย ผมจึงอยากกลับไปที่นั่น แต่มันคงทำไม่ได้เพราะหลังจากเรียนจบที่นี่อีก1ปี ผมก็ต้องกลับไปที่ประเทศของผมแล้ว สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กันแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับทั้งหมดคือความเห็นของชาวต่างชาติที่มาเรียนแลกเปลี่ยนทั้งในไทยกับเวียดนามนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ